สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำมีดตัวนี้เลยนะครับ เป็นมีดทำครัวแบบคมเดียวสไตล์ญี่ปุ่นทรงเดบะครับ มีดเดบะไซส์มินิของเราตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าอยากได้แบบคมฝั่งซ้ายหรือว่าคมฝั่งใบมีดยาวประมาณ
ขวา
ห้า นิ้วสันหนาประมาณ สี่จุดห้า มิลใบมีดทำจากเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินครับชุบแข็งโดยใช้เตาควบคุมอุณหภูมิครับสารชุบเป็นน้ำมัน fast oil เพื่อให้มีดทุกเล่มมีค่าความแข็งและคุณภาพที่ได้มาตรฐานครับมีดทำครัวของเราตัวนี้จะตอกโลโก้เป็นแบรนด์ทรงไทยนะครับเป็นแบรนด์ของโรงงานเราเองมารีวิวความคมโดยการเฉือนกระดาษบางๆแบบนี้กันบ้างครับมีดตัวนี้เปิดคมมาให้คมกริบจากโรงงานเลยครับซื้อไปไม่ต้องไปลับคมเพิ่มครับสามารถใช้งานได้ทันทีเลยมีดทำครัวตัวนี้เราเปิดคมไว้ให้ที่ความละเอียดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการความคมมากกว่านี้สามารถนำไปลับกับหินละเอียดได้เลยครับมาทดสอบกันต่อกับกระดาษหนังสือพิมพ์บางๆแบบนี้กันบ้างนะครับว่ามีดตัวนี้จะหั่นเฉือนได้ไหมเพราะถ้ามีดที่เก็บคมมาไม่ดีนะครับเจอกระดาษบางๆอย่างนี้มีสะดุดแน่นอนจากการทดสอบดูแล้วคมมีดเล่มนี้ถือว่าผ่านฉลุยเลยครับใครที่อยากได้มีดทรงญี่ปุ่นเอาไปแล่เนื้อหั่นปลาลองดูตัวนี้ได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนมาลองทดสอบโดยการตัดขวดเปล่ากันบ้างครับฉับเดียวผ่านฉลุยครับการตัดขวดเปล่าแบบนี้ถ้ามีดไม่คมพอขวดปลิวแน่นอนครับตอนตัดขวดคมสับท่อนไม้ไปทีนึงก็เลยจะมาเทสกับกระดาษอีกรอบครับว่าคมยังอยู่ดีหรือเปล่าจากที่ลองดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหานะครับใช้งานในครัวได้สบายๆเลยครับมีดกลุ่มนี้จะเป็นเหล็กกล้าคาร์บอนนะครับมีโอกาสที่จะเป็นสนิมได้แต่เราก็ติดน้ำมันกันสนิมให้ทุกออเดอร์เลยครับลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ